ครับสวัสดีครับท่าน ผู้ฟังผู้ชม ทุกทุกท่านนะครับ โดยเฉพาะท่านใดที่มีอาชีพเลี้ยงหมูแบบบ้านๆอย่างเราเราทั้งท่านนะครับ เราก็กลับมาพบกันในเช่นเดิมนะครับกับช่องเล็กๆของคนเลี้ยงหมู ครับวันนี้ก็เป็นคลิปที่ออกอากาศประจำวันจันทร์นะครับเพราะว่าเราจะมี ออกอากาศทุกจันทร์พุธศุกร์แล้วก็เสาร์นะครับ ก็เป็นวันจันทร์ที่อยู่ในช่วงเข้าพรรษานะฮะ แต่ก็ก่อนอื่นนะครับ ก็ขอแสดงความยินดีด้วยนะฮะ กับที่ใครยังมีหมูขายอยู่ ในช่วงนี้นะครับ ราคาประกาศสำหรับจันทร์นี้ก็ ยืนนะครับเป็นการประกาศราคายืน จากจันทร์ที่แล้วนะครับ แล้วก็เป็นการยืนแข็งด้วยนะฮะ ก็วิ่งอยู่ที่เหมือนเดิมนะฮะเจ็ดสิบสี่ถึงแปดสิบสองบาทเช่นเดิมนะครับ แต่ขายจริงนั้นก็คาดว่าหลายท่านก็คงจะ ได้ประมาณเจ็ดสิบนะ หรือบางท่านก็อาจจะได้หกสิบกว่าๆนะครับ อันนี้ก็ขึ้นอยู่กับ อำนาจของการต่อรองนะฮะเราก็ไม่ว่ากันนะครับ แต่ขายได้แพง มันก็มีกำลังใจนะฮะ สำหรับวันนี้ อี พี นี้เราก็มีประเด็นที่จะมาคุยกันนะครับ โดยเฉพาะ ท่านที่ยังสอบถามเข้ามาอยู่เรื่อยๆนะครับเกี่ยวกับการ เลี้ยงหมูขุนหมูให้โตไวนะฮะว่า จะมีวิธีการอย่างไรนะครับในนี้ผมก็ต้องบอกตามตรงนะครับว่ามันเป็นประสบการณ์ส่วนตัวนะฮะ มันเป็นประสบการณ์ส่วนตัว แต่ผมมีเรื่องหนึ่งที่เป็นซึ่งเป็นเรื่องจริง นะครับ อาการที่หมูจะโตเร็วหรือโตช้านั้น มันก็มีองค์ประกอบอยู่หลายอย่างนะครับหลายๆปัจจัยนะครับ ปัจจัยต่างๆ ก็ เชื่อมโยงกันนะครับ อย่างเช่นสายพันธุ์นะฮะสายพันธุ์ สุขภาพของหมู แล้วก็ระยะเวลาในการเลี้ยงการขุน ปริมาณในการบริโภคนะครับ พวกนี้ เป็นปัจจัยที่ทำให้หมูโตไวนะฮะ ส่วนท่านที่สอบถามเข้ามาบอกว่าจำเป็น หรือไม่ที่ต้องเสริมวิตามินนะฮะ เพื่อให้มันโตไว เพราะว่า เห็นในโซเชียลเห็นในนู่นในนี่นะฮะ มีการโฆษณามีการแนะนำว่าใช้วิตามินตัวนู้นตัวนี้แล้วหมูจะโตไว ครับ อันนั้นมันก็เป็นการโฆษณานะฮะ มันก็มีส่วนอยู่บ้างนะครับ คือการมีอาหารเสริมก็เพื่อที่จะให้หมูเรานั้นสุขภาพแข็งแรง พอสุขภาพแข็งแรงมันก็จะต้องกินดี กินเก่งใช่ไหมครับบริโภคเก่ง นะครับ การเจริญเติบโตมันก็ย่อมดีขึ้นตามไปด้วย นี่คือหลักนะฮะนี่คือหลัก แต่จะให้ฟันธงว่าคอกไหนเราไหนไม่เสริมวิตามิน ไม่กินอาหารเสริม จะโตไม่ทันเขาอันนี้ไม่มีข้อยืนยันได้นะครับ คือตัวอย่างข้อของผมนี่นะ ผมไม่ได้ซื้อวิตามินเสริม ไม่ได้ซื้ออาหารเสริมที่ว่ามาบำรุงอะไรนักหนานะครับอะไรมากมายเลยผมก็ให้อาหารเป็นตามปกตินะครับ ผมให้อาหารตามปกตินะครับ แล้วก็ดูแลสุขภาพจัดการด้านสุขาภิบาลนะครับ มันก็โตดีนะ ซึ่งอันนี้ก็ขึ้นอยู่กับดุลพินิจแหละครับ ท่านจะนำไปท่านที่ถามเข้ามาว่าจะไปซื้อตัดสินใจที่จะซื้อมาไหมซื้อมาเสริมซื้อมาบำรุงอันไหนสบายใจก็ ไม่ว่ากันนะครับผมไม่กล้าละลาบละล้วงนะในความคิดของท่านนะครับ แต่ผมก็มีข้อคิดอยู่อย่างหนึ่ง เลี้ยงหมูประหยัดได้เท่าไหร่ยิ่งดีนะครับ การที่หมูจะเจริญเติบโตมันก็ขึ้นอยู่นี่แหละครับปัจจัยที่ว่าสายพันธุ์ สุขภาพ อาหารนะฮะอาหารดี โดยเฉพาะอาหารเม็ดสำเร็จรูปเนี่ยทุกแบรนด์ทุกยี่ห้อผ่านมาตรฐานกันทั้งนั้นนะครับ ไม่จำเป็นว่าจะถูกจะแพงนะครับ ซึ่งบางท่านก็บอกว่ากินอาหารถูกโตช้า มันอาจจะเป็นความคิดนะฮะเป็นความคิดของท่านหรือเปล่า โดยปกติแล้วหมูเนี่ยถ้าขุน อายุนะฮะนับรวมอายุเนี่ย สี่เดือน หรือว่าหนึ่งร้อยยี่สิบวัน หลังจากขุนเนี่ย บวกกับที่เริ่มคลอด มาก็ หนึ่งร้อยห้าสิบกว่าวันนะ น้ำหนักนะครับน้ำหนัก ถ้าสายพันธุ์ดีๆหน่อยก็อาจได้ร้อยนะครับอาจได้ร้อยนะฮะ เฉลี่ยร้อยขึ้น แต่ถ้าเป็นบ้านๆเรา ก็อาจจะไม่ถึงนะครับ คือจริงๆแล้วระยะเวลาก็สำคัญนะครับ โดยปกติแล้วเนี่ย ถ้าเราเลี้ยงให้ถึงหนึ่งร้อยแปดสิบห้าวันนะฮะตั้งแต่แรกคลอดนะครับตั้งแต่แรกเกิดเนี่ยยังไงก็ผ่านร้อยนะครับก็ร้อยสิบขึ้นแหละครับร้อยอัพนะฮะ การบริโภคอาหารก็ต้องสิ้นเปลืองเป็นธรรมดานะครับ สี่พัน ห้าพัน นะฮะ ถ้าเป็นเม็ดสำเร็จรูปนะครับไม่ได้ลดต้นทุน นี่คือความจริงที่อยากจะบอกจะกล่าวนะฮะสำหรับท่านที่ถามเข้ามา ผมก็เข้าใจว่าน่าจะเป็นมือใหม่นะฮะก็อาจจะได้ยินคนนู้นพูดคนนี้เล่า แต่อันนี้ผมประสบการณ์จริงนะครับ แล้วก็ ขุนอาหารเนี่ยบริโภคอาหารเจ็ดกระสอบหรือเจ็ดถุงตั้งแต่แรกคลอดเนี่ย จนถึงจับเนี่ย มันก็จะอยู่ราวๆสี่เดือนนะ สามเดือนกว่าสี่เดือน เฉลี่ยแล้ว ของผมนะฮะ ไม่ถึงร้อยหรือถ้าร้อยก็ร้อยนิดๆนะครับ ถ้าอยากจะให้เฉลี่ยร้อยเนี่ยต้องเอาชัวร์ๆเลยก็คือ แปดกระสอบนะครับ ร้อยอัพนะครับ คือพูดง่ายๆก็คือสองร้อยสี่สิบกิโลกรัมขึ้นไปในการบริโภคอาหารต่อตัวนะฮะ ส่วนการเลี้ยงการขุนก็ เอาสักประมาณสี่เดือนครึ่งนะครับหลังจากยานมนะฮะ เพราะว่าเราบวกอนุบาลเข้าไปอีกสิบห้าวัน แล้วก็มาขุนอีกสี่เดือนยังไงก็ผ่าน ยังไงก็ถึงร้อยนะครับ แล้วถ้าถามว่ามาโตไวไหมผมก็ว่าปกตินะ ก็ขุนอยู่ในราวนี้แหละครับ ฟาร์มใหญ่ท่านเชื่อไหม เอามาฝากเลี้ยงเนี่ยมาให้ลูกฟาร์มเลี้ยงบางทีห้าเดือนนะเขาถึงจะมาจับนะครับ นอกจากช่วงไหนที่ หมูขาดตลาดจริงๆเขาก็จะจับไวหน่อยนะครับ นี่ก็คือประเด็นในวันนี้นะฮะ ที่นำมาเล่ามาฝากกันมาแชร์กันนะครับ ก็อย่าลืมเป็นกำลังใจให้ด้วยการกดไลค์กดแชร์นะครับถ้าท่านคิดว่ามันมีประโยชน์นะครับ ผมก็หวังว่าท่าน คงจะได้รับประโยชน์บ้างแหละนะครับไม่มากก็น้อยโดยเฉพาะการเข้าใจ เกี่ยวกับการให้อาหารเกี่ยวกับการขุนนะครับว่าระยะเวลาหมูโตช้าโตเร็วมันเป็นเพราะอะไร นะครับสำหรับคลิปนี้เอาไว้แค่นี้ก่อนนะครับแล้วค่อยเจอกันในโอกาสต่อไป สวัสดีครับผมสวัสดีครับ